โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว Iruna Thailand ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอพูดนะ ขอเกริ่นก่อนว่า เออ ก็คือแบบห่างหายจากการทำคลิปไปค่อนข้างที่จะนานเลยนะ อาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะ ก็คือไม่ค่อยว่างด้วย แล้วก็บวกกับ เออ ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ทำงานด้วยนะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ก็คือห่างหายไปนาน แล้วก็แบบ เออ หลายๆคนก็ถามว่า เออ นินจาพี่ยังเล่นอยู่ไหม ก็คือยังเล่นอยู่นะ ก็คือไม่ ไม่ได้ทำคลิปนินจาค่อนข้างที่จะนานนะ ส่วนมากจะไปทำเกี่ยวกับนักฆ่า พระอะไรพวกนี้ซามูไรอย่างเงี้ยนะ จะไปทำคลิปเกี่ยวกับพวกนี้มากกว่านะ แล้วก็จะไปทำคลิป Free Fire เนาะ ก็จะประมาณนี้ ก็ ก็ไม่ได้ทำคลิปของอาชีพนินจานะ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปของอาชีพนินจาก็วันนี้แหละเนาะ ก็วันนี้ก็มากับเอริกะหรือน้องฟ้านะครับ ก็เป็นแฟนเองเนี่ย เป็นแฟนผมเองนะ ก็เป็นเด็กข้างไข่นะครับ ก็เป็นเด็กข้างไข่ผมเองนะ ก็แบบว่าคำว่าเมียมันอยู่ใต้ตีนเสมอ ทุกคนก็รู้ว่าใครที่แบบว่า อืม พ่อบ้านใจกล้าก็ต้องออกมาบวกหนึ่งใต้คลิปแล้วเข้าใจว่า <laughs> โดนกระทืบแน่เลยเนี่ย โอเค ก็เข้าเรื่องกันเลย ก็นะ ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับนินจานี่แหละ เออ นินจาเนี่ย ล่าสุดเนี่ยเราควรยัดหินอะไร ก็คือเนี่ย ชุดอาวุธแหวนเสริมเราควรยัดหินอะไร หรือเราควรใช้ของอะไร แล้วพวกหินสี พวก status อะไรของพวกเนี้ยเราควรใช้อะไร ดาวเราควรใส่อะไรนะ ก็คือต้องขอพูดก่อนนะ เออ งดดราม่านะ คือแบบใครที่รู้แล้วก็เลื่อนผ่านไปนะครับ อันนี้ทำให้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนินจาแล้วไม่รู้นะว่าต้องใช้ของอะไรและต้องใช้อะไรที่มันช่วยลด delay นะครับ ก็จริงๆเคยทำไปแล้วแหละ แต่ก็อ่ะขอเข้ามาเดี๋ยวก็ทำให้ใหม่ได้นะ เพราะว่าขอเข้ามาค่อนข้างที่จะพอตัวแหละ อ่ะโอเคก็พูดนานแล้วเข้าเรื่องเลย อ่ะ status นะครับ ก็ตามนี้นะ status ขอเกริ่นกันว่านินจาของผมเนี่ยเป็นนินจาสายมีดคู่นะ ก็คือนินจาสายคู่นั่นเองนะ โอเคก็ประมาณนี้ อืม ก็ อืม อืม ก็เออถูกแล้ว status ก็พื้นฐานนะ ถ้าเล่นใหม่ๆให้แนะนำให้อัพ เอส ที อาร์ ตัวนี้นะ ให้อัพนำเลยนะ อัพเสร็จคืออัพ เอส ที อาร์ ให้ตันหลอดไปเลย ตันเสร็จก็ให้มาอัพ เอ จี ไอ ให้ตันหลอดเลย เอ จี ไอ ตันก็มาอัพ ซี อาร์ ที ให้ตันหลอดเลย ก็คืออัพตามผมนะ ส่วน status เสริมที่ควรเอามาอัพทับนะ ก็อัพทั้งสามอันนี้ อัพเหมือนผมเลยทำเหมือนผมนะครับ เพราะว่านินจาเนี่ยมัน damage จะแรงตาม เอ ที เค ตรงนี้นะครับ มานี้เนาะ โอเค จริงๆอ่ะ เอ ที เค ผมมัน ห้าพัน กว่า แต่ผมไปกดอะไรมันวะ เออ ใช่ เห็นไหม ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะ ก็เมื่อกี้ผมไปกดเซตแยกล่างไง เลยไม่ได้ใส่อีลา damage เลยน้อยนะครับ โอเค status ก็ประมาณนี้ เห็นไหม status ผมเหลือต้อง สิบสี่ เห็นไหม ต้อง สิบสี่ อันที่ไม่ได้อัพนะ ก็คือมันอัพไม่ได้ ต้องไปเวล status เสริม ถึงมันจะอัพได้นะครับ โอเค status ก็จะคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนหินสีผมแนะนำให้ใส่เป็น เขียวสามแดงสองนะอ่ะหลายคนถามอ้าวแล้วทำไมของพี่ใส่เป็นแดงสามเขียวสองอ่ะก็คือเพราะว่าแมเอลเรียวเนี่ยอันเนี้ยของผมอ่ะคือมันหาสีเขียวไม่ได้ก็คือหินสีเนี่ยผมส่วนมากผมจะ drop เองนะมัชเชนนี่ผมก็ drop เองเอนิน่าผมก็ drop เองอูเบลก็ drop เองเคอร์ทินก็ drop เองส่วนมากจะ drop เองหมดเลย รวมดาวอะไรผมก็จะรวมเองนะคือผมเป็นคนประเภทหนึ่งว่า อยากได้อะไรก็ต้องหาหาเองหาฟาร์มเองถ้ามันหาไม่ได้จริงๆก็ค่อยไปซื้อประมาณนั้นเนาะก็จะมานี้ ก็แนะนำให้ใส่เป็นเขียวสามแดงแดงสองอืมโอเคครับประมาณนี้ก็คือใส่ถ้าใส่เขียวสามเนี่ยมันจะช่วยอัตราการหลบหลีกด้วยนะ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไร status เสริมก็ไม่ค่อยได้เวลก็ประมาณนี้เลย Ignite ผมกดไปพันหนึ่งร้อยเก้าสิบนะก็เกือบพันสองร้อยนะครับประมาณนี้ ต่อไปไปดูด้านอาวุธกัน อ่ะอาวุธของผมจะใช้เป็นมานิซีนะก็คือพื้นฐานของนินจาเลยสายคู่ก็เขาก็ใช้เป็นมานิซีกันนะครับ สนับพิเศษจริงๆก็ใช้ได้นะแต่ผมแนะนำให้ใช้เป็นมานิซีดีกว่าจะแรงกว่า แรงกว่านะ ก็ถ้างบเยอะผมแนะนำให้ย้ายเป็นอาจารย์โอริเทสเหมือนผมเลยส่วนดาวผมไม่แนะนำให้ใส่ดาวพลังโจมตีนะ ผมให้แนะนำให้ใส่เป็นดาว เขาเรียกว่าดาวหลบหลีกนะโอเคให้แนะนำใส่เป็นดาวหลบหลีกดีกว่าเพราะว่าช่วยในการหลบด้วยนะครับโอเค งบน้อยก็ไม่ต้องหาดาวใส่นะก็คือหาแค่ กังเอใส่ก็ได้งบน้อยกังเองบเยอะอาจารย์นะก็จะประมาณนี้ส่วนชุดนะ ก็จริงๆอ่ะนินจาพื้นฐานเลยก็คือควรมีทั้งอีลาแล้วก็เอ็กซ์ลิสนะคือหาทั้งอีลาแล้วก็เอ็กซ์ลิสนะ หรือถ้าใครขี้เกียจหาหรืองบน้อยงบไม่พอก็ให้ หาเอ็กซ์ลิสชุดว่ายน้ำตัวเดียวพอนะอันนี้ option ของ ชุดว่ายน้ำของผมเนี่ยคืออัพแล้วนะ ก็ option ก็ตามนี้เลยนะ เอ ที เค บวก สามเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค บวก สามเปอร์เซ็นต์ หลบหลีกบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ต้านทานเวทบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill delay ลบ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับก็ อันนี้คืออัพสุดแล้วนะชุดว่ายน้ำนะ ก็ ผู้เล่นใหม่ก็ให้หาชุดว่ายน้ำอัพหนึ่งตัวนะก็ยัดเป็นกังเอนะหรือถ้าใครงบน้อยก็กังเอไปแหละเออใครงบเยอะก็ อาจารย์นะก็จะประมาณนี้หรือมากอนจาก็ได้ งบเยอะอาจารย์งบกลางๆก็ กังเออาจารย์อืม มากอนจาก็เลือกได้เลยก็คือถ้าได้อาจารย์ก็คือ damage จะแรงแล้วเลือดเราก็จะหายแต่ นินจาเป็นหนึ่งอาชีพที่เราจะไม่ซีเรื่องเลือดแต่เราจะเอา damage เข้าใจไหม ก็จริงๆอ่ะหาเหอะแค่เออเจ็ดแปดสิบวอก็แนะนำให้ยัดอาจารย์ไปเลยนะอีลาเนี่ยชุดว่ายน้ำเนี่ยนะ แนะนำให้ยัดอาจารย์ไปให้หมดเลยเพราะว่าอีลาผมก็ยัดเป็นอาจารย์โอเทียนนะ ดาวพลังโจมตีนะครับก็ อ่ะชุดว่ายน้ำผมแนะนำให้ใส่เป็นดาวหลบหลีกนะครับอ่ะส่วนชุด อีลาผมก็แนะนำให้ใส่เป็น ดาวพลังโจมตีก็ได้หรือจะใส่เป็นดาวเย็นตัวก็ได้นะเพราะว่าอีลาถ้าเราไม่ใส่ดาวเย็นตัวจะ delay ช้ามากแต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่า ผมมีหินสีที่ช่วยลด delay ก็คือเคอร์ทินนะครับก็ประมาณนั้นนะหินสีก็ให้ดูไปแล้วนะ ถ้าอยากรู้ว่าใส่หินอะไรก็ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ลืมอ่านอ่านหินว่าหินอะไรนะโอเค ต่อไปด้านเสริมผมก็แนะนำให้หาเป็น ถ้าอยากได้ damage นะ ก็อาศัยเป็นหมวกเบเลก็ได้ ถ้าอยากได้แบบแบบว่า เวลาเราไปฟาร์มบอสหรือเราไปเวลเนี่ยอยากให้มีโอกาสรอดเวลาโดนม่อนสลบอ่ะ อ่ะผมขอพูดก่อนว่าทำไม ผมถึงใช้เป็นหมวก นกทำไมคนอื่นเขาใช้หมวกเบเลกันก็คือหมวกเบเลอันเนี้ยคือมันแรง มันแรงกว่าแบบหมวกบาบาโลทิตาจริงนะแต่ว่าผมใช้เป็นหมวกนกเพราะว่านินจาเป็นหนึ่งอาชีพเวลาโดนพวกบอสหรือมอน stun สลบเนี่ยเออ ร่างแยกมันก็จะหายนะผมเอาหมวกนกมาใส่เพราะว่าจะ ลดเวลาสลบนะก็คือ option ของหมวกนกมันจะช่วยลด เวลาสลบหนึ่งวินาทีนะสมมติโดนม่อนสลบมาก็ สามวิอ่ะก็ลบไปหนึ่งวินาทีก็เหลือสองวิก็ยังมีโอกาสรอดนะก็จะประมาณนี้นะ อ่ะส่วนเสริมผมแนะนำให้ยัดเป็นงบเยอะให้ยัดเป็นอาจารย์โอเทียนครับก็ งบน้อยก็ให้ยัดเป็นลาทอนวีด้ากังเออะไรเงี้ยเออคือยัดได้ตามใจเราแต่จริงๆอ่ะอยากให้เออ ยัดอาจารย์ไปเลยมันจบกว่านะประมาณนี้ส่วนดาว ดาวเสริมผมแนะนำให้ใส่เป็นดาว เย็นตัวนะ เย็นตัวเวลห้าดาวไม้ตายใส่ไปมันไม่มีผลกับนินจานะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนแหวน งบเยอะ ให้ใส่เป็นศิลาสังหารรูหรือว่ากำไลมุทะลุรูนะยัดเป็นอาจารย์นะครับ ดาวผมแนะนำให้ใส่เป็นดาวเย็นตัวนะดาวไม้ตายใส่แล้วมันไม่มีผลอะไรเลยนะมันไม่มีผลเลยอะ ประมาณนั้นเนาะโอเคก็ งบน้อยก็ใส่เป็นแหวน quest ยัดนักรบแสงยัดกังเอก็ได้หรือจะใส่แหวนกำไลมุทะลุเออศิลาสังหารตันก็ได้ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ สั้นๆไม่ยาวมากก็จะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เด็กข้างไข่รอนานนะเดี๋ยวน้องฟ้ารอนานนะครับดูดูเขาทำท่า <laughs> ดูเขาทำท่าโอเคก็คลิปนี้ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแหละถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวก็จะมา อัปเดตให้ใหม่นะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อยากทำอยากให้อยากทำคลิปอะไรก็บอกมาได้นะบ๊ายบายจ้า